ไป
Let's go
ไปไปไป
There's a lot of pillows.
อุ้ยนี่บ้านเราเหรอเนี่ยนึงขอดูก่อน
Yeah, it's a pillow
น่าจะ
เฮ้ยแล้วดู
fort.
บ้านลูกปะ
Rose and I made it.
แบบลูกทำไว้
ห้องลูกทำไมมันดูใหญ่จัง
Yeah, well, you haven't seen here lately.
มันเป็น เหมือนในเต็นท์อะ
You must help.
เต็นท์เล็ก
Oh, no, I'm not allowed here.
อ๋อนี่มีทำให้ไอ้นี่ที่แขวนเราฝันดีด้วยน้องแพท
Rose calls it mommy's
ใช่ที่ เป็นเครื่องรางแลกความโชคร้าย
As in outer.
Oh,
เฮ้ยเธอมีอีกแล้ว
I didn't know.
Because you're always working.
ใช่เห รอ
Cody, let's not discuss that again.
ไอเกมเนี่ยไอเกมเนี่ย
Just saying.
ไหน
มันคืออะไรอ่ะ
รถถัง
ยิงอีกแล้วเหรอ
ล็อบกาเนต
Looking forward to blowing you up.
จับอะไรเหรอมันคืออะไรเหรอ
ปาระเบิดรถยิงรถถังไงเกมสมัยเด็กๆว้าว
โอ้ยแล้วมันยิงยังไงอ่ะ
เฮ้ย กี่ครั้งไงกี่ครั้งมันเล็งได้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ ไม่นะที่รัก
นี่แน่
ไม่ ที่รัก
จุก
ที่รักอย่า ที่รักอย่า
โอ้ยเธอเขาโดนเธอยิง
ที่รัก
ไม่ อ้อเขาโดนเธอยิงอีกแล
โอ้ ย้
ว
โอ้ยเดี๋ยวมันลอยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เย้
War is bad.
<laughs> โอ
Make love,
้
ชิวนะชิวนะเกมโคตรง่าย
not war, baby.
Make love not war baby <laughs>
<laughs>
เธอดูนี่ดิ
เฮ้ยเธอมันเปิดไฟเทคได้ด้วย
Oh, I love stars.
เฮ้ยดู
ไหนไหนไหน
อ๋อนั่นเนี่ยของเล่นเยอะเรามาสำรวจกันปะ
ได้นะ นี่อะไรอ่ะ
สวยดีนะ
อ้าว <laughs> อันนี้ นี่มันมีที่กดตรงนี้ด้วยเป็นไฟเทค
ไฟเทคเหรอ
ไฟเทค
โอ้ยหมุน
เฮ้ยมีร่ม
Hey,
ได้
ด้วย
slideshow.
ไหน
เนี่ยร่มสองอัน
โอ้ยจะบ้านน้องน้องมาทำบ้านแบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
Lights out.
คีปเอา
Maybe flashlight on is better.
ให้เขา ใช้เท้าเตะเธอเธอไหนลองไง
อะไรนะ
ให้เธอใช้มือทุบใช่ไหมแต่เธอลองเอามือทุบ เธอดูเขาเธอดูเขา
<laughs> ตูด <laughs> ตูดกดอ่ะ
อ่ะตูดกด
ที่นอนนี่เหรอมันคือที่นอนเหรอ
เฮ้ย
อันนี้เล่นเฮ้ยเธออันนี้เล่นได้ด้วย
เขาเหมือนเขาเจอตุ๊กตาด้วย
อ๋อ
ของเล่นเด็กน้อย
เออว่ะ
อ๋อ
สำรวจโลกอันเนี้ย
เหมือนของเล่นสมัยเด็กๆเลยแต่ไม่ไฮเทคข่นาดนี้นะแต่ดูรู้เป็นของเล่นเด็กเลย
ใช
แต่มาตรงนี้กัน
นี่ตรงนี้มันขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ตรงนั้นมีตุ๊กตาด้วย
โอ้ย
What are these? I've never seen them before.
I gave them to Rose. They're from my
I'm gonna get you, you son of a bitch.
อ๋อ
favorite video game.
อุ้ย
จะฮอบบิท
son of a bitch ฉันลองกด
I'm busting out of here, with or without you.
อ๋อพ่อเป็นคนซื้อให้
Are you being funny now?
เฮ้ยพูดได้หลายประโยค
Do it the easy way. Let's not make a scene.
เขาบอกว่าอันนี้เป็น
เฮ้ย
Easter egg เกมค่ายตัวเอง
I'm not jumping out of a plane!
ใช่เหรอ
ใช่
Smooth, Leo. Very gonna get you, you son of a bitch.
สมู เลียว Son of the bitch
หมดแล้ว เขาบอกเป็นเกมชื่อว่า A Way Out เป็นเกมที่หนีออกจากคุก
อ๋อเฮ้ยที่มันเล่นได้สองคน นี่เกมนั้น
Blue's the way.
ใช่เหรอ
Look!
ใช่เวีย
Rose is on the other side. The gate is blocked by something.
ของเล่นเยอะ เลย
Yeah, it is. By some kind of force.
Well, look, a video game.
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
Maybe they're connected.
วิดีโอเกม
เราทำอะไรอ่ะ password อ้วน
Password.
Oh, wordplay. Lovely. Ah, it's got something to do with hacking.
โอเวอร์
right
โอเวอร์ไลท์
อ้าวของเขาไหนวะ
ของเขาสีอะไรของเขาสีม่วง
ของเขาสีเขียว ต้องต่อให้มันเชื่อมกันอ้วน อ้วนต้องไปต่อข้างล่าง
อ๋อเออ <chuckles> อ๋อใช่ <chuckles> เฮ้ยอันนี้สนุก
เขาต้องตัวเท่า นี้
You know, I thought hacking would be way more complicated.
เธอไปด้านซ้ายดิ
เขาสีเขียวไอ้อ้วน
อ๋อ
Just a
สีชมพู
เออว่ะ
game, Cody.
เธอลงมาข้างล่างอ่า
อะไรอ่ะ
ไปให้เป็นหน้ายะหน้าอย่างงี้ใช่ไหม
ยิ้มยิ้มโอเคหน้ายิ้มเขาสีเขียว
อ่า ทำไมเขาเห็นเป็นเขี้ยวยักษ์วะ
Is this still a game?
<laughs> เอ้ยแฮก
I don't know, but don't let it win.
เอากด E กด E
เอ้าเหรอไม่ได้กดอ่ะ
Happening?
ไม่ได้กดเหมือน
I don't know, but I don't like it.
กัน
เดี๋ยวเราก็ต้องโดนดูดอยู่แล้ว
ว้าว
Oh,
เริ่มใหม่เหรอ
where are we? What the?
อุ้ยยี่ตกใจหมด เห็นไหมว่าแล้ว
นี่ไง
Oh,
โมโห
Moon Baboon!
How do you know my name, traitor?
Because I bought you in the Space Museum.
ผู้บุกรุก
Liar! Rose handpicked me at the Space Museum and commissioned me for a special mission. I am the only one who can protect Rose from the dark side of the universe.
Well, we're also assigned to protect Rose. As her parents, we...
ดูตัวพ่อ
Ah, stop lying!
ไม่เชื่อ
ดูคนที่ทำท่า
Your mission is to make her cry! Ah!
อ๋อมันได้ยินแล้ว
Those tears, the bigger the better.
มันไม่เชื่อ
นี่ไง
What evil planet are you from?
No. <laughs> There's been a misunderstanding. <laughs> See, we just need to get a few tears from Rose to...
มีการ เข้าใจผิดกันนิดนึงอะนะ
You won't squeeze a single teardrop from Rose! You'll be stuck here forever!
จับไม่ได้แม้แต่ น้ำตาสักหยด
<laughs>
ไม่นะ
Forever? Did he just say forever?
Ever?
Oh my God, I'm having a panic attack.
โอ้โหใจจะวาย
In space, no one can hear you scream.
Oh, for goodness sake, Cody. Don't be stupid. We're not in space.
What? Just where are we?
Listen, Rose and I have played with her space toys so many times. I just need to find them. Oh, here they are.
มิสกาวิตี้
มิสกาวิตี้
Hey, Cody, try this on.
ใส่เลยว่ะ
Snug.
ไปอ้วนลอยไป
Wow!
อุ้ยอ้วนตัวใหญ่ขึ้น
What are you doing?
Oh, cosmic inflation.
ว้าว
เอาว่ะ
เขามีของเล่นใหม่
ใช่เขาอ่ะเป็นคนกด
บังคับเขา
Amazing.
Hey, just turn me back to normal.
Get out of here or not? Then we need to use cosmic inflation. And
นี่ของอ้วนเหรอ
ใช่กระโดด เขาลอยได้
เฮ้ย
เอาว่า
เท่เลยทำไมของเขาเป็นโยหด
เขาเป็นตีนตุ๊กแก
ทำไมเนี่ยทำไมไหนจะมีคูแกเจ็กเจ๋งๆแบบนี้
Let's find a way out of here.
ว้าวว้าวว้าว
งั้นเขาก็ต้องขึ้นอย่างนี้ดิ
Rose, crazy space monkey, please.
She was the one who picked him out.
Yeah.
And you paid for
him.
มีคนทำเสียงให้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
He was just protective.
เขาดึงให้อ้วน
Would be if someone threatened to hurt Rose.
เขาอยู่ข้างบน
Hurting Rose. I mean, we just need her tears so she can have her parents back.
ใช่เธอต้องเป็นตัวเล็กแล้วเธอก็ไป
Now let's move on.
เพราะว่าเขาไปฝั่งข้างบนได้
ได้เลย
อ้าวเขาตกสเปซตาย
ฮะ
เขากำลังงงทิศทางใช่ว่าจะต้องเดินไปทางนี้
เขาหนีบพุงแล้ว
เขาต้องเดินวนกลับทางนี้
That thing's tall.
That thing
เขาต้องไปดึงอีกใช่ไหมนี่ไงเขาอยู่นี่แล้ว
If we can get up there, I think we can make it out of here.
อ้วนเดิน
เขาตัวเบลเลอร์
ตัวเบลเลอร์อันนี้อะไรอ่ะกดเหรอชาร์จแบตตัวเองต้องเป็นตัวเล็กเข้าไปข้างใน
ยูเขาจะเป็นตัวจิ๋วแล้ว
เข้าไปเลยใส่ถ่านให้หน่อย
เขาตันทานอยู่
Whoa, what's going on?
Let's go
What's going on ไป
It looks like some kind of force field.
แล้วว่าง
Let's ride it.
ที่รักเขาขยายตัว
อุ้ย
But we don't know where it goes.
ไม่ได้เดี๋ยวนี้
Maybe it takes us out of
ตัว
ที่รักเรา
here.
เองก็ออกมาก่อนไง
ด้วย ที่รักเราด้วยเขาพยายามขยายตัวในนี้อยู่
Zero-G, amazing!
ขยายตัวเลย ลอยขึ้นมา
ว้าวของเล่นเยอะจังเลยโรส
อุ้ย อันนี้คืออะไรอ้วนต้องมาเข้าไปกดเหรอ
นั่นน่ะสิว่ากำลังดู อยู่
He really needs to take a chill pill.
เฮ้ยมีดาวให้เก็บด้วย
หรือว่ามันเป็นด่านก่อน
Look at those portals.
ว่ามีดาวให้เก็บด้วย
I think we could use them.
เอาเขาเก็บดาวหน่อย
เก็บนะ
เธอต่อยมันออกไปแล้วอุ้ยอุ้ย
Oh!
โอ้
Oh, shoot.
It was so cute.
เหมือนว่าเราต้องไปมันเป็นด่าน3ด่านเราต้องไปผจญภัยตามด่านเพื่อที่จะแบบกดได้แน่ๆเลยเขาว่า
ตรงนี้มีดาวด้วยว่า
Let's see which portal now.
เออมันเป็นด่านๆใช่ไหมจะลองตีทุบดาวทิ้ง
ไม่ได้อ๋อทุบเหรอ
กด E กด E
พิว
Wow, nuclear fusion.
Nuclear fusion
นิวเคลียร์ฟรีชัน
ไปไหนไปไหนก่อนไปนี่ไงอ้วนไปล้างจานก่อนไหม
ไปอันนี้ก่อน นี่เหรอ
เออดูดิมัน
รู้ได้ไงเป็นล้างจาน
มีจานมีถ้วยอ่ะ
อ๋อ เออว่ะ Let's go
Ah, the pressure is incredible!
โอ้โห
โหเอ้ยโอ้โห ด่าน
That was intense.
เขาชอบเล่นมากเลย มันคือล็อกแมนสมัยเด็กๆอันนี้ของที่รัก
<laughs> ใช่เดี๋ยวเขาไปทางนี้
นี่คืออะไรอะ
กด E คนละฝั่งไง
อ๋อ เฮ้ย
ว้าว กระโดดอ้าว
ที่รักระวัง
เอามันต้องกระโดดด้วยเหรอ
double jump double jump
ตายห่าไปแล้วอะดิเขาอะ เธอต้องรอดนะ
ได้เลย ที่รัก
เขาอยู่นี่
เย้
ไป
โห ของเล่นเยอะมากเลยเกมนี้อ่ะ พี่ชอบจัง
อ๋อสวยเลยว่ะ thank you
ที่รักไป ที่รักดีให้หน่อย ดุ๋ง
ดุง โอเคอ้าวเขาต้องย่อ
ที่รักม้วนมา ใช่
ตุ้งกระตุงกระตุ้งกระตุงกระตุ้งกระตุง อันนี้อะไรอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ไม้กระดกเหรอ
อ๋อ โอเคครับ คือ อ๋อ แป๊บนึงนะว่า
ได้
ได้หรือเปล่านะ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย
เอ๊ะ
เหมือนเขาจะต้องขึ้นไปข้างบนนี้ให้ได้อ้วน ว่าแต่ต้องเด้งให้เขา
หรอแล้วเขาจะช่วยยังไงเขาต้องไงเธอใช่ไหม
เด้งฝั่งนี้อ้ วนมาเด้งฝั่งนี้ อ่ะ อ้วนมาอยู่ฝั่งนี้มั้ย
ฝั่งนี้
อ่ะ ไม่ได้ว่ะ
ได้แค่ฝั่งเนี้ย
อ๋อ หรือว่าเธอต้องไป ว่าแต่ต้องไปแต่เขาทำเอง
ไม่เห็นได้เลย
เขางงว่า
นั่นสิ
ไอ้ฝั่งเนี้ยเธอเห็นฝั่งนี้ไหม นี่ข้างบนหัวเขาอะของฝั่งมุมเธอก็มี
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งเธอเห็นไอ้ขาวๆนี่ไหมขาวๆเนี่ย
อ่ะฮะ
เธอเห็นขาวๆไหมอ่ะล่าง
เห็นเห็น
ล่างสุดอะเธอสามารถไปได้เธอลองเปลี่ยน gravity ดิ
เปลี่ยนกราวิตี้ต้องไปฝั่งโน้นแป๊บนึง ไม่ได้แฮะ
เปลี่ยน gravity ให้เดินข้างล่างได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่
อ๋อแป๊บนึงนะ เขาลองแก้ puzzle นี่ก่อน
แล้วถ้าเรากระโดดพร้อมกันอ่ะอันนี้จะเกิดขึ้นไหม
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ไง
เออ ลุย
These space boots are great!
ว้า ว
เขาอยู่ไหนเนี่ย
นี่เขาถึงแล้ว
Let's go
Let's go
นี่ให้กด E เขากด E ไม่ถึง
แล้วเขา
ได้เลย
เอออ้วนตัวใหญ่
ถึงแล้ว
อ้วนหมุน หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น ให้เขาขึ้น ที่แปลว่าลงเขาต้องไปอีกฝั่งหนึ่งไงอันนี้เขาไปไม่ได้อะใช่ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
ฮะ อ๋อโอเค ลุยไม่ได้ มันติด
ไปอีกได้ไหม
ฮะ ไม่ได้เธอดูแอนิเมชันเขานะ
อืม
เนี่ยมันไม่ยอมดึงให้
อ๋อเหรอ
เขาจะต้องอ๋อแป๊บนึงนะ
เอะ
เออว่าอย่างนี้แล้วมันจะเด้งขึ้นมาวะตอนที่เขาปล่อยมือออก
เออลอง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 
เธอเตรียมพร้อมนะ
ครับ เออโอเค แปลก
<laughs> เขาหมุนแรงไปหน่อย
I'd say so, yes.
พร้อมนะ
ๆครับ โอ้
เธอแต่มันจำขึ้นมาด้วย
โอเคโอเค
หนึ่งสอง สาม
อ่ะ ขออีกรอบขออีกรอบ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยเกือบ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 ได้แล้วเกือบได้แล้ว
หนึ่งสองสาม เออ
yes เราต้องช่วยกันดันอันนี้
Let's go เฮ้ยเดด แก้วน้ำป๊าป๊า
แล้วไปไงอ่ะ อุ้ย
Wait, no!
เฮ้ย
My world's greatest dad!
เดี๋ยวแก้วน้ำ
<laughs>
Relax.
เขา
Rose can buy you another one.
โทษทีนะโทษที เข้าไปไม่ได้แฮะ อ้วนต้องตัวใหญ่หรือเปล่า
เขามีร่างเล็กเขามีร่างเล็กตรงนี้
อ๋อเออว่ะ
ยาฮู
เอ๊ะแล้วเขาไปยังไงอ๋อเขาก็ต้องกระโดดซ้ายขวานี่หว่า
<laughs>
เออเขาลืมว่าเขาทำได้
นี่อะไรอ่ะ
อ้าว
อุ้ย อ๋อที่รักต้องมาต้องบ้างนะเขาทำให้
ได้
ที่รักมา อ๋อที่รักอ๋อที่รักต้องจับเอาเชือกมาหนตรงนี้
โชโหนเหรอโอเค
อ่ะ หนเชือกเขา
โอเคเย้
เย
โอ้ย้ลากเขาไปหน่อย
<laughs> สนุกอ่ะเนี้ย
<laughs> เขาต้องไปต่อ
ที่รักไหม สวยที่รัก
แล้วอ้วนอ่ะอ้วนก็ต้องห้อยมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเขาลืม
ไป
โอ้ยมันลากกันไปเรื่อยๆอุ้ยดีอ่ะเย้
หมุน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 
Let's go
ถึงแล้ว
ที่รักไปก่อน
เดี๋ยวนะ
เอาเข้ามาก่อน สวย
Okay.
โอเค
มาก
Wait,
ที่รักไป
which way is up?
รอแป๊บ
You're all right, May.
มา
วู้
I'm up here.
ฮู
I mean, down here.
้
ว
Up.
ี
Oh, crap.
Let's go ที่รักไป
go แป๊บนึงนะปล่อยมือไม่ได้ โอเค ปุงกระตุงเขาเดินลงข้างล่างได้แล้ว
เขาต้องเป็นตัวเล็กเขาต้องเป็นตัวเล็ก
นี่เขาต้องมีตรงนี้เขาถึงเดินลงได้
อ๋อ
ใช่อ้าวโทษทีโทษทียังไม่ได้ใส่แบตเหรอ
เขากำลังดันอยู่ เขาดันแล้ว
โอเค
เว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  เว
อุ้ยผ่านแล้ว
เย้เราผ่านด่านเอาเรามาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้ดาว อ้าว อ๋ออ้วนไปแล้วนี่หว่า
เย้
One portal down, two to go.
Yeah,
Two to go
we got this.
ต้องไปปลดอีกใช่ไหมได้
เรียกว่าตุ๊กตาเปล่า
เอาหมดเลย
ตุ๊กตา
ไป
I'm not sure this was a good idea.
อุ้ย
ว้าว
Oh my god. Now that was one hell of a ride.
อยากไป
Oh.
หุยเขาชอบเล่นอันนี้อ่ะ
เฮ้ยลูกบอลวิทยาศาสตร์
ใช่
โอ้ยเขาหมดแต่ดูลูกบอล
เธอล่วง <laughs>
มันเพลิดเพลินตาไปดู
โอ้โห
มันเพลินตาไปก็ดูแต่ลูกบอลเลย
ว้ายเขาล่วง
ที่รักมาที่รักรีบมาแล้ว
ไม่ทันแล้วบ๊ายบาย
ไม่นะ
เดี๋ยวเขาตามไปเดี๋ยวเขาตามไป
ไม่ต้องรอเขารอนี่เขารอนี่
ได้เลยได้เลย แล้วเธอทำตัวใหญ่ด้วย อ้าว
ไม่
คนรีบ2017
สวยดีมากดีมาก ตัวเลย ที่รักวะ
เฮ้ยเธอลองย่อดิเธอลองนั่ง
เขาเป็นไททัน
ไดตันเธอต้องทำเสียงใหญ่ๆด้วยนะ
ไททันก็แม่แย่ ฉันคือไททัน
หุยมันกระโดดดึงพี่แก้วทำไมมันยากจังอ้วง
เขาคือไททัน
หลบไปไอ้อ้วง
วาย
เอ้ามันกลมเกินอ่ะ
มันกลมเกิน
ใช
แค่ของเขา
่ <laughs> เธอเป็นอะไร
เขาโดดรอ ดูท่าอย่างเท่
โอ้ยเรากระโดดทีนึงก็ไม่ได้เหรอ
เล่นเล่นแนวขวางเล่นแนวนอนอย่างงี้อ่า
เล่นอย่างนั้นนะเขามึนอ่ะเขากระโดดลงไปแบบว่า
จริงเหรอ
ลงไปขอบแก้วอีกขอบหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเขารออยู่
ได้เลยรอแป๊บ เขากากมากเลย
ยูฮู ยาฮู จาฮู อ่าด้านขวา วิ่งทางขวาสุดๆได้มันกิ้งไวเหรอ อ่า นั่นแหละตัวมา
ย่าได้แล้ว finally อันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนมันกด E ได้ของเขา
ทำไมเขากดไม่ได้อ่ะเขากดไม่ได้นั่นของเธอ
นี่ไงแปะ
เธอต้องกิ้งตามไอ้นี่เหรอล็อกเหรอไม่ใช่
อ๋อ
นู่นไง
กิ้งไปฝั่งนู้น เปล่า
Hop on top of the space ball.
You got it.
นี่เหรออ๋อเขาต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่ เขาต้องเป็นตัวใหญ่แล้วก็ดัน เขาจะดันให้นะ แต่ต้องขึ้นอันนี้ก่อนว่า
อ๋อขึ้นลูกบอลเหรอ
ใช่
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะถ้าขึ้นลูกบอลก็ต้องขึ้นจากฝั่งนู้นได้ไหม เด้งขึ้นเด้งขึ้น
กระดึงกระดึงใช่ไหม
ใช่ใช่ดึงขึ้น
โหแล้วเขาต้องทรงตัวนะ
น่าแหละ
โฮลีชีต
มาเลย อันนี้เป็นเขากิ้งไง
โอเค
เขากิ้งช้า
โอเคโอเค โอเคโอเค
ๆแป๊บนึง
ได้เลย
อ่าโอเคที่รักไป
เปิดแล้ว
สวยครับ
เย้ จุ๋ง
Whew, I love this Tesla plasma.
ว้าว ลูกบอลวิทยาศาสตร์ สมัยเด็กเคยเล่นอยู่นะ
ใช่ที่เอามือไปแหย่แล้วตอนแรกนึกว่าไฟจะช็อต
โอ้แต่มันตามมือเราเลยอ่ะ
ใช่ เขาต้องเดิน
เขารออยู่
All right. Now how the heck?
Do I get up there?
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เขาต้องเอามาให้อ้วนเหรออ้วนก็ต้องกระโดดขึ้นมา
ใช่เขาอยู่
โอเค
ไปแล้ว
หนักอ่ะ เออ
ได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้
<laughs> เมื่อกี้หนักเหรอ
ใช่เมื่อกี้หนัก
ไปทางซ้ายหน่อย
อันนี้อ่ะ
แป๊บนึงนะ เขาต้องไปทางไหนอ๋อเขาไปทางไปนู้น
ใช่ จะต้องไปใส่ถ่าน
เขามาแล้ว เขามาใส่ถ่านก่อน เขาอยู่ใน robot เหรอ
ใช่อยู่ใน robot เอาผ่านแล้ว
เย้ เราผ่านแล้ว
โคตรง่ายเลยอันนี้
ใช่เหรอนานกว่าเมื่อกี้
<laughs> เพราะเมื่อกี้มันกว่า
Let's go
อีกอันเดียว อีกอันเดียว
เอาว่ะ Zero Landing
All right, just one portal left.
Brilliant!
เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดมองเราด้วยอ้วน
just one photo left ใช่เหรอ
เนี่ย
เฮ้ย ไอ้ลิงมันมองเราอยู่นี่ไง เขาตอบลิงได้
<laughs> โอ้ย ตบจริง
<laughs> เอาสาบาทตบกล้องทิ้ง เกมนี้กิมมิคเยอะเขาชอบ
เฮ้ยสไลด์ที่อ้วนชอบนี่
เอาไปทางขวา
ว
เวนิ
ว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้องมาตรงนี้
อ้าว อ้าว
อ๋อต้องไม่เอาดาวต้องโดดขึ้นดาว
อ๋อโอเคโอเค เขาตกโลก
ตกโลกคือผม ชีวิต เอ้ย เขามากำลังมาดาเพื่อฮัส
ชิบหายแล้วเขาไปผิดฝั่ง
Whoa! UFOs are actually real.
Oh, here we go again.
ฮ่าฮ่
Are you listening?
Here we go again.
า
Always!
Here we go again เจ้าของเล่น
เอ๊ะ
To infinity.
เขารอไม่เป็นไรเขาชิล
แล้วถ้าแพทมาฝั่งนี้แล้วแพทจะไปฝั่งไหนต่อ
และ ลุย นั่นแหละมาที่เดียวเขาเลย
อ๋อโอเคโอเค
มาเลย
ต้องห้อยอะไรไปอ่ะ
โดดเชือกเขาไม่โดดเชือกนี่ราง
อ๋อเชือกนี่เหรอ เขานึกว่าไปตามอันนี้
โดดราง Let's go
Let's go
จึ๊บจึ๊บ หัวมา จึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บรางใต้ตีนเลยนั่นแหละ
โอเค
หาชึบปึ๊บซับปึ๊บ
วิ
เขารออยู่ตรงนี้ ได้
ยายตกใจหมดเลย เธอเป็นคนดันอีกแล้วเหรอ อันเนี้ย
น่าจะใช่ เธอมาดูนี่
อะไรเหรอ
ตรงเขา
เธออยู่ตรงไหน
นี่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  นี่
อะไรอ่ะ น่ารัก
และจวด
We have liftoff.
<laughs>
ตรงนั้นโดดไปได้ด้วยอ้วน
ไหน
ไปไหมเธอจะรออยู่นี่ก่อนไหมหรือว่า
ได้เดี๋ยวเขารอ
วิฮิว วิ
เอาว่ะ
ฮิว
เฮ้ยไปดึงได้ด้วยอ่ะ
อย่า ยาฮู แบบเดี๋ยวนะมันเหมือนมันกลับเลยอ้วน
ที่เดิมนี่ ใช่
ใช่ป่าวะ
ใช่ มันคือทางกลับ
โอ้
บ๊ายบาย
ไปไหนนี่ <laughs> มันพาพี่ไปไหนวะ อ๋อมัน
กลับมานี่ก่อนมันมีลูกบอลให้เธอกดด้วย
ได้อ๋อมันคือทางกลับไอ้อ้วน
ใช่
แล้วมันมีไว้หลอกเราเหรอนะ
ใช่แล้ว
อ๋อมันคือทางไปจากทางนี้ไง นี่ไง มาแล้วช้า
วิ ว
ผึ่งพุงผึ่งพุง
เอาว่ะ เอาว่ะอย่างเซียน
มุ้ยพุงพุง
เธอต้องเป็นคนกดลูกบอลน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ ตัวเล็กเกิน
โอเค โอ้ยโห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  บุ๋ม แอนแมน อ๋อต้องมากดนี้ก่อนแน่เลยอ้วน
เธอต้องเอามาพังไงตรงนี้ปะ เนี่ย พังไงตรงเนี้ย
ได้เลย อย่า
มันมีอีกลูกนะมีลูก
น่า จะนี้แล้วน่าจะนี้แล้ว อย่า
หรือว่ามันต้องสองอัน ต้องชนกันไปชนกันมาปะเหมือนไอเนี่ยวิทยาศาสตร์อะ
เธอกระโดดป่ะ อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่เธอกระโดดมาตรงนี้ตรงนี้เธอกระโดดได้
อ๋อโอเคโอเค
แล้วเธอขึ้นอยู่ข้างบนนั้นเขา
นี่เหรอ
อ่าขอเล่นก่อนเธอน่าจะต้องไปตรง
ได้ ตรงนู้นก่อนไปลูกนู้นก่อนลูกที่เธอตีได้อีกลูกหนึ่งอะ
ได้เลยได้เลยได้เลย Let's go
ได้แล้วแต่เธอก็ตีตรงนี้
เข้ามาแล้ว
โอเค
ตรงนี้ตีสุดๆตีตรงๆลุย
yes
สวยมาก
เดี๋ยวนะเขาดูก่อนว่าเขาไปยังไงต่อ อ๋อเขารองเท้ากาวิตี้โอเค
Gravity at your service
At your service
See any way to get me up there?
Working on it. Give me a minute.
Give me a minute นะ
Give me a minute working on it นะ <laughs>
อ้าวมันเรียงกลับมา
อ๋อไม่เป็นนี่ไงเอาล่างสุดก่อนเธอ
อ๋อ โอเคล่างสุดก่อนนะ
มันเป็นลิงชาร์กใช่เอานี้แหละ อ่าแล้วก็ฝั่งตรงข้าม นั่นแหละว่าสวยมาก สวยครับ
อืม
สวย
Awesome!
อ้าว
awesome
Getting the hang of this.
มา
Don't fall now.
ไป
มาเลย อันสุดท้าย
ไป
สวยครับพี่
ว้ายเขาล่วง
นี่
เขาต้องกลับฝั่งก่อนเขาลืม โอเค
เห็นเขาเปล่าในจอเธอ
เห็น เห็นเธอเป็นตัวเล็กๆใช
เหมือนมดเลยอ่ะเหมือนมด่
ปิ้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เย
ครบ้ 3อันแล้ว
ผ่านแล้ว ยัง
Should be all of them, right?
ปิ้ว นี่ไงตุ่มกดได้แล้วมี2อันอ้วน
ไหน โอเค ถ้ากดอยู่เหรอ
ใช่
มันหมุนแล้วเป็นไรอะ
ให้มันเต็มดาวให้มันเต็มดาว
โอ้
Oh, here we go again.
Here we go again.
โอเค
I like being weightless.
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
Like being in real space. This is fun.
This is not my idea of fun.
Oh, so now we even have to argue about what's fun.
I'm nauseous, okay?
จะไปเถียงกันเรื่องความสนุก แล้วนะ
Throwing up is not fun.
Hey, hey, hey! Stop fighting, you two! Focus on the
You do.
ต่อไปเตโยตู
mission!
Focusing. We're just trying to find a way out of this damn place.
You will only do that if you collabo.
Yeah.
ขอลาบ
Collaboration, blah, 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 blah.
Oh, blah, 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 huh?
การร่วมมือกัน
Blah, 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 ha.
Okay, okay. Just don't forget, yeah?
Blah, blah.
Oh, shut up, you two!
<laughs>
Collaboration, go!
Collaboration.